ว่าถ้ามีคนโทรมาจีบเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง
ต้องรู้หรอกค่ะว่าเป็นใครคือพี่น่ารักมากเลยกินอะไรยังคะพอดีอยากคุยด้วยชอบมานานแล้วค่ะมีแฟนแล้วก็ยังชอบอยู่น่ารักมากแฟนพี่ดุไหมอะคะแบบถ้าโทรแบบโทรไปคุยทุกวันได้ไหมคะ
ชื่อ ฮะและตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เค้กจะต้องมาเอาคืนแล้วค่ะขอกระซิบก่อนว่าตอนนี้เค้กอยู่ข้างนอกบ้านกล้าอยู่ในบ้าน วันนี้เราตั้งใจว่าเราจะแกล้งนางว่าถ้ามีคนโทรมาจีบเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงปกตินางเป็นคนแบบก็ไม่ได้ขี้หึงเท่าไหร่นะก็นิดนึง
เป็นคนที่แบบรู้สึกอะไรก็จะเป็นคนเงียบ
เออเป็นคนเงียบๆสมมติว่างอนก็เงียบไม่พอใจก็เงียบอะไรก็เงียบแต่สักแป๊บหนึ่งเขาก็ถึงจะค่อยมาบอกเราว่าเขาไม่โอเคแต่ดูซิว่าวันนี้เขาจะสงบสติอารมณ์ตัวเองได้ไหมจะนิ่งหรือเปล่าถ้ามีคนมาจีบเรา โทรมาแบบต่อหน้าต่อตาและน้องที่เราให้โทรมาเนี่ยก็เป็นน้องจากแบบอุดรอุดรเลยเอาให้มันไกลตัวที่สุดเพราะว่าใกล้ๆอ่ะโป๊ะหมดกระเทยโป๊ะชะนีโป๊ะช็อตใหม่ก็เดี๋ยวดูซิว่าน้องเขาจะเล่นสมบทบาทไหมแค่คิดอ่ะ ก็สนุกแล้ว
ๆอันนี้เนื่องในโอกาสอะไรเนี่ย
Happy Anniversary เกลียดปะซึ่งจริงๆมันแค่ Happy Anniversary เฉยๆแต่เราต้องมา
เออ
Happy Anniversary เกลียดสำเนียงอังกฤษแบบ the chat the chat ของตัวเอง
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาอังกฤษก็ได้
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ใช่เบอร์พี่เค้กไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ ใครอ่ะ
อ๋อไม่ต้องรู้หรอกค่ะว่าเป็นใคร พอดีเอาเบอร์มาจากไอจีอะค่ะ คือพี่น่ารักมากเลยติดตามมานานแล้วค่ะ อ่าแล้วนี่พี่ทำอะไรอยู่คะ
ไม่ได้ทำค่ะ ทำงานค่ะ ทำงานชื่อ
กินอะไรยังคะวันนี้
อืม
ไม่ตอบเลย
อืม
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะ กิน ทำไมอะ กินกินแล้วค่ะ
อันนี้ปกติแฟน แฟนพี่ดุไหมอะคะ
อืม อืม
เออไม่ตอบ
นี่ชื่ออะไรอ่ะ
เออเออชื่อชื่อแนนค่ะ พอดีติดตามอยู่ในไอจีอะค่ะแล้วเห็นเบอร์ก็เลยโทรโทรมาค่ะพอดีอยากคุยด้วย
อืม
เพราะว่าชอบชอบแบบชอบมานานแล้วค่ะมีแฟนแล้วก็ยังก็ยังชอบอยู่เพราะว่าน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
เอ่อแล้วอันนี้แบบถ้าโทรแบบโทรไปคุยทุกวันได้ไหมคะ
อืม ฮะ
เธอคิดเอง
ไม่ได้ค่ะ มีมีแฟนแล้ว
อืมอันนี้คือไม่น่ามีแฟนเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าชอบเพราะว่าชอบชอบมากชอบมานานแล้ว
แล้วยังไงอ่ะ <laughs> แล้วยังไงต่อชอบแล้วไงอ่ะ
อ้าว อันนี้อยู่กับใครคะ
ตอนนี้เหรอ อยู่กับแฟนค่ะ
แล้วแล้วคุยได้ไหมคะเนี่ย
คุยได้ค่ะคุยได้
ยังไม่ตอบคำถามเลยมันถามว่าวันนี้ทานอะไรไปยังคะ
กินแล้วค่ะ
อันนี้แฟนจะว่าไหมคะถ้าแบบเราโทรไปทุกวัน
ไม่น่า
วันละรอบก็ได้
ไม่น่าจะว่าค่ะ น่าจะโดนกระทืบ น่าจะโดนกระทืบ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวขอขอคุยกับแฟนได้ไหมคะ
กับแฟนพี่เหรอ
ใช่แล้ว
ทำได้ได้ค่ะที่รัก
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้แฟนพี่เค้กเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม สุขสันต์วันครบรอบสุขสันต์วันครบรอบของพี่สองคนนะคะ
เออ ทักทายกล้องเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลขอบคุณนะ ค่ะ บ๊ายบาย แล้วยังไง
เจ๊
ต้องทำยังไง ต้องให้รางวัล
นะ
เออ
เขารักที่รักนะ
ครับ
ที่รักไม่เห็นกล้องหรอกกล้องตั้งอยู่ไง
ไม่เห็นอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงนี้ตลอดเลยเนี่ย
โอ้ยอ้วน
ฉันเอาผ้า
แล้วทำอะไรในขณะที่กูสะพายอยู่ผัวขายของงงมาก ชอบไหม
โอ้
ยังยังยังไม่ได้ออกมาเลย
อ่า
ว้าว
เออ
แว่นเหรอ
ผ้าอนามัยมั้ง
เฮ้ย กันแดดเหรอ
เอ้ยยังเลท่อ
ในสายตาที่รักจะได้มีแต่เขาคนเดียว
มองไม่เห็นนะ
น้องอะรู้งานมากเลยนะ
ไหวพริบดี
ไหวพริบดี
เย้
เออที่ซื้ออะอยากใส่เอง
ต้องขอบคุณน้องอ๋อยที่เป็นธุระให้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณน้องแนนที่โทรมาด้วยนะคะ
ครับผม
แต่เสียงดูนี่ดีอ่ะจิตจิตเลยแบบข้างๆเลย
เออ
ถามจริงๆความรู้สึกที่รักตอนนั้นคือรู้สึกยังไง
ก็ตอบเขาไปไงก็ไม่ได้รู้สึกเลย
แล้วให้เราทำหน้าตึงใส่เขาทำไมตอน
เธอคิดเอง
แล้วเนาะ
ก็ที่รักจะถามเขาทำไมอ่ะก็คนมันเป็นแฟนคลับที่รักไง
หรอ
เออ
ยังไงอะ
เอาก็เป็นแฟนคลับเธอไง
แล้วเขาลุ่มล่ามมากเลยนะเขาบอกว่าถ้าโทรมาคุยกับพี่เค้กทุกวันได้ไหมแฟนพี่เค้กไม่ว่าหรอกอะไรก็ดูชู้สาววะแล้วที่รักก็
ไม่ก็เขาเป็นผู้หญิงไงคงไม่นั้นหรอกมั้ง
เอารอบหน้าผู้ชายเลย
อ่ะอืม กล้าบอกรอบหน้าเจอกูแน่
อันนี้อันนี้อันนี้